พริกหลอ หมูป่าพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนครับผม พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินหมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่อันใบสังพี่น้อง หอมๆ แบบสูตรโบราณพี่น้อง ใส่ใบสังหอมๆ แซ่บๆ มาห้าหกหมกพี่น้องเนี่ย แกงมาสามหมกกับได้อันส้มหมูพี่น้อง ส้มหมูป่านี่พี่น้องเนี่ย ตัวนี้แบบเป็นย่างมาพี่น้องนี่ หอมๆ เลย ย่างใบตอง เอามาซีมพี่น้อง สิบ่ทันเป็นปานใดดอก ผักกับก็สิเป็นบักถั่วบักแตง ยอดกระถินพี่น้อง ข้าวเหนียวน้อยครับผม มาพี่น้องมา หิวข้าวแล้วมันนี่ <laughs> โอ้ย แซ่บๆ แบบอีสานบ้านนาแล้วพี่น้องเนี่ย หอมผักสังแฮงขนาด ห่วยๆ เลย พริกหลอ พริกหลอดอก พริกหลอนำโดดพร้อม มาเติม แซ่บๆ พี่น้อง หอมใบสังขนาด หมูป่าพี่น้อง เป็นกำลังพอดีแซ่บพี่น้อง นัว สูตรอุบลพี่น้อง หมกใส่ใบสังหอมๆ เนี่ย แซ่บๆ เลย พริกหลอ จวดดีครับ นิดหน่อยนี่ โอ้ ขิงมีขิงพี่น้อง จวดเลย เนี่ย กินต้องมีพริกหลอพี่น้อง ขาดบ่ได้ จั่งแซ่บ ผักกันบ้านๆ ยอดกระถิน <laughs> หน่อยหนึ่งเนาะ ยอดกระถินแหน่ แตงถั่ว มะเขือนำ ส้มหมูเด็ดคัก หนังพี่น้อง ขนหมูป่า นัวคัก ส้มอะไร แซ่บแบบอีสานบ้านนาพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ หมกแต่ผักกะแยงก็หอมแซ่บ ใส่ใบสังก็หอมแซ่บ แซ่บทั้งสองแบบพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวบ้านนาจะเป็นหมกใส่ใบสังนะพี่น้องนะ ยอดกระถินอ่อน พี่น้อง ยอดสัง บ่หลายปานใด ยอดมันอยากแก่ แต่ว่าก็ใส่พอได้หอมครับผม แซ่บบ่ค่อยเลย สุดสนั่น <laughs> ใบสังเนาะ หอม แบบแซ่บเลยครับ หมกที่อุดตุ้ยจักหน่อย ใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเหนียวเฮา ใส่เหนียวเลย แซ่บคัก ฝีมือแม่พี่น้อง ในรัฐบาล แม่บ่าวบ้านนาหมกให้ ฝากมาให้ลูกกินกรุงเทพฯ เขือม่วงจุบ แข็งดีครับ หิน แข้วมันบ่เห็นเลย มันสลักแข้วหักแล้ว <laughs> หมกแบบบ้านๆ พี่น้อง หมกแต่หน่อไม้ บ่ได้ใส่หมูใส่หยัง ใส่ผักสัง ใบสัง หอมๆ เข้าท่าพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่ใบสัง หอมแซ่บคัก โอ้ย กินข้าวก็แซ่บ กินน้ำก็แซ่บ เจริญอาหารพี่น้อง <laughs> เอา จัดเป็นเมนูแซ่บๆพี่น้อง เมนูบ้านๆอีสานบ้านนาพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่ใบสังหอมๆ ใส่ลูกโดดมาฝากพี่ต่อน้องพี่น้อง แกล้มผักบ้านๆ ครับพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์หลายๆครับผม ถ้าบ่าวบ้านนากินบ่สุภาพกินบ่งามกราบขอโทษขออภัยนำครับผม ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ